สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยมาเบิ่งหน่อไม้น้ำกันเด้อจ้า มือนี้มาหน้ามือนี้มาหาหักหน่อไม้อุ้ยอ่อนซ่อน พูดนะมีตัวน้องงามๆเอาเสียมมายายเอาเสียมมา ป๊าดเบิ่งนอนนี่ อยู่ที่ละก่อนนี่แหละ อุ๊บอืม อุ้ยหน่อบักใหญ่พี่น้องจ้า อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพุ่นนะ หน่อบักใหญ่นึงพุ่น ป๊าดพุ่นนะพุ่นอันนี้ต้นเป็นต้นเรา
เอา
อืม
เอา
มันอยู่ใกล้ห้วยพี่น้องจ้าพุ่นนะห้วยพุ่นนะห้วยนะ
ห่วยเลย
นะห้วย เอานี่เอา ป๊าดจะต้องมาสับก่อนสิเป็นคน ปื้อพี่น้องจ้าโอ้โอ้โอ้พุ่นนะ สับสับสับ อืมสับน้องไหม อืมน้องบักใหญ่หนึ่ง ตะอ่อนซ่อนตะอ่อนซ่อน อ๋อใหญ่ใหญ่ เขาเอิ้นน้องไม้ยังยายจอม
ไม่ต้องสอน
เจ้าคือเบาอีกบ่
คือไม่ต้องสอน
ไปเบิ่งก่อไหม เบิ่งพี่น้องเพิ่นว่ามันสั่นเอ้ยเพิ่นว่ามันสั่นเพิ่นบ่เอาแม่พุ่นนะน้องบักใหญ่หนึง เพิ่นว่ามันสั่นพูดไปหาน้องยาวๆน้องใหญ่สั่นเอาเคี้ยวออกอู้เบิ่งพี่น้องจ้าน้องบักใหญ่หนึง เอา ตะอ่อนซ่อนน้องใหม่เพิ่นปลูก อู้คือสับแก่แท้
เขียนเกิด
เอาขึ้นอีก สิเป็นคนดึงพอแล้ว
อืม
อืม อืม พูดนะพี่น้องจ้าน้อยน้องบักใหญ่นึง โอ้โอ้โอ้ อยู่ใส่ละบัดนี้ หมูมันอยู่ใส่ เอา เลยมันต้องซับหน่อไม้ อย่าถืออย่าถือตากล้องแล้วดำเสียมฟัด
โบ
หักโกะมา อืม โอ้ยตอนตอนพูดอะ
อ๋อ
มืออ่อนซ้อนพี่น้องจ้านอใหญ่ใหญ่ นอใหญ่ใหญ่พี่น้องพูดอะ ใหญ่ก็อยู่อันอยู่เยอรมันอีก <laughs> มันยังนอนหน่อยนึง แล้วหน่อไม้ดำควรเบิ่นปลูกเนาะเพิ่นปลูกน้ำห่วยน้ำหยังพุ่นนะ ทายเบิ่งพี่น้องจ้าจากกาดหาหน่อไม้
อีกบ่เนี่ย
คุณเด้เอาได้ไหมอันแก่ๆคุณน่ะนอนนึงอยู่ข้างๆคุณก็มี
ไป
โอ้โหนอนนึงคุณเอานอนนี่เอาสองนอนนี่
โอ้
เอาสองนอนนี่เอาสองนอนนี่เอาสองนอนนี่ อุ้ยนอนบักใหญ่นะ จับจั่วยังจับเลิกหลาย เออเพราะเรานี่ อืม อลังการขนาดพี่น้องจ้า โอ้ เอากิ้งลงไปแล้วหมวกกับพวกหมวก
โอ้หักเอา
อืม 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 โอ้โหนะ
จ้ะ
น้องทำไมเพิ่นปลูกเนาะ นะ งามคักพี่น้องจ้ะน้องไม้อีกก่อนน้องไม้ อัน ไม่ตำควรเนาะ โอ้ยงามคักพี่น้องจ้าเบิ่งนี่น้องไม้ น้องไม้บงใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นว่า จะแกงแซ่บบ่จ้ะ แล้วไปหาเบิ่งกอไม้อีกพี่น้องมาตื้มกันจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มดอกเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้มันยาวแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ระบงนี่ล่ะมันหันเป็นเองมัน
อืม นะพี่น้องเนาะนี่
มองทางถ้วยอีน้องไม้กัน
อืม
มันอยู่ในพุ่น
อืม
ไปยื้อบ่ถึงดอก
อันนี้หน่อไม้บงธรรมชาติอันบ่ได้ปลูกเพิ่นว่า
แม่
อยู่ไสหน่อหนึง โอ้อยู่ในในเอาบ่ได้ดอก
มันอยู่ในพุ่น
ในเพิ่นก็บ่ต้องเอาดอก ป้าถ่ายบรรยากาศห้วยเบิ่งพี่น้อง อันสวนนี่ติดกับอันติดกับห้วย สวนหน่อไม้นี่ติดกับห้วยพี่น้องจ้า
นี่นอบ่
พุ่นหน่อไม้นี่ โมมีวะทั้ง
มันมันเกิด
สวนติดกับห้วย ป้าด พี่น้องจ้าหน่อไม้กิมซุ่งมาสั่นเอื้อยเพิ่นว่าแหม
อันละใหญ่หั่นบ่
ป้าดพุ่นนะป้าดหน่อเดียวเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้ถังนึงเลยนี่
เออนอนคือเห็นนอนไม่สนมันแซ่บ
หรือเจ้าจะเอาไว้เป็นล่ำบ่
บ่
เอาไว้เป็นล่ำเป็นจังซั่นนะ
อืม
ป้าดเอาซับซับ เอาซับ
โอ้เอานอนนี่ไว้เฮ็ดลำไงเอานอน
เออเอา เอานี่ไปเทศล่ำเอานอนนั่นนอนสั่นเอา
บ่อันนี้มันมันเป็นมันมันบ่ดี
ยังมันบ่ดี
มันมีตำหนิเรานี่มันอยาก
บ่แซ่บบ่
เอานอนบ่ไว้เฮ็ดลำมันอันนี้มัน
อืม
อ๋อนอนนี่
เบิ่งมา บ่ บ่กินกุ้งก็แซ่บบ่
นอนซุปเฮ็ดเอาไปสมแซ่บ
มาสิฮัก บ่
หอมเออเอาหัก
อุ้ย ออกมาก่อนสิไปฮักกันนี่
หักเอง
โอ้ยบุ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 ยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าโอ้
ไปต้องวางไว้
โอ้ ปื๊ด นอเดียวได้ได้ถังหนึ่ง <laughs> อืม อืมพุ่นน่ะนอนนึงพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นบ่เสาเพิ่นว่ามันเป็นอันนั้น
นี่นี่นอนนี่นอนนี่
จะเฝ้าเดี๋ยวเข้าไปของเพิ่นจะเฝ้า ป้าดพี่น้องจ๋า
ถ้ามันคำเราเราบ่จะไปจักหลาย เอาจะเอาพร้อมกันกับเอาซุ่มนี่
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เอาจักลงไป
จะเอาอีกอีกบ่
เอานอนนี่ก็พอ เอาซับ อ่อนซ้อนไหมมันพอดีให้น้องเป็นสมเนาะ
อืม
พุ่นน่ะ ป้าดอ่อนซ้อนนอใหญ่ก็อยู่เยอรมันอีก <laughs> เยอรมันนอบางๆคือนอสอดนี่พี่น้องจ้ะ แต่ว่าไทยก็บ่มีกินอันนี้หน่อไม้อันกิมซุ่งเนาะหน่อไม้อันจักมันหน่อไม้อีหยัง
ไม่ปลูกคือกันก็มากินซุ่ม
นี่เตรียมคือสิบ่เขาโอ้ย เบิ่งเนาะ เป็นแต่เอายากเนาะ
ว่า
เป็นแต่งัดยาก
เสียมาหักเขาดิ
เสียบ่เป็นตะเข่า อืม ปุ่น อืม อุ้ยเดี๋ยวบางอย่างนี่สิได้บ่เนอนหน่อไม้ เอาเสียงก็จะตัดหญ้าบ่ งัดออกมา มันเป็นตะออกยากเนาะ
มันเป็นมันเป็นได้
อืม งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เอางัดทางงัด ดึงออกมาใส่มือดึง เอาได้บ่เอาหนึ่ง ปาดออกยากเนาะ
มันเข่าอันนี้นี่
เอา เอา ยกขึ้นโซ่ดูบนนี้บนอุ้ย พี่น้องจ้าของหน่อไม้ แกงกระแซบเพิ่นว่าเด้นี่หน่อไม้อันนี้
มันหอม
หน่อไม้กิมซุ่งว่าซั่น อู้บนนอนนี่เอา
พอละ
ออกไปทั้ง สิแย่งนอนนี่ให้พี่น้องเบิ่งของนอ แต่เพิ่นพ่อเราว่าซั่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอา <coughs> พี่น้องจ้า อืมตรงนี้ก็แม่น อืม แม่นคือกันเพิ่นจะเอาไว้เห็นใหญ่ แกงนอเดียวก็อิ่ม <laughs> พี่น้องให้เบิ่งอีกนอนสิซับอีกบ่หั่น
บ่เสียมไว้
แย่งให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะอ่อนซ้อน <laughs> ใส่
อันนี้มันนอยาวแล้วสิ เอาล่ามันสิ
ไปเอารับมันซะ นะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นซั่นเอื้อยแล้วสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่นะ อ่อนซ้อนเนาะจ้ะมีแต่หน่อใหญ่ๆแหม อันนี้เพิ่นว่าเป็นหน่อไม้บงนะ หน่อไม้บงหน่อไม้บงบ่เอ้ยหน่อไม้บง หน่อไม้บงหน่อไม้กิมซุ่ง แกงกิน เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บเพิ่นว่า เบิ่งอันอ้อมสวนเพิ่นพี่น้องจ้ามีแต่ก่อนหน่อไม้ไร่อันนี้อันเป็นหน่อไม้ไร่เกิดธรรมชาติพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปลูกคือจังหน่อไม้บงหน่อไม้กิมซุ่งซุ่งที่พี่น้องจ้าอืม อืมอ้อมห้วยอยู่ เพิ่นจงไว้เนาะ เพิ่นจงไว้ซุมหน่อไม้ไร่เกิดธรรมชาติบ่ได้ปลูกคือจังหน่อไม้บงซุมนั้น มีแต่ของกินพี่น้องมานาน ฝน มื้อนี้เอื้อยเพิ่นพามาลงลงเมืองสวนเพิ่น สวนปลูกหน่อไม้ปลูกยางปลูกหยังแน่ <laughs> บ่ได้ถ่ายสวนยางให้เบิ่ง อืม มีแต่หน่อไม้ทั้ง ถ่าย สวนเรากวางสวนเรา หน่อไม้บงหน่อไม้ฮวก อืม อืมหน่อบักใหญ่นึงว่าสิพ่อแล้วว่าสั่นย่างมาพอก่อนนี่พี่น้องจ้ะ หักสะดอกเนาะ อืม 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 Melly Happy เห็นแล้วอ่อนซ่อนหักเลย โปะเลย <laughs> สองนอว่าสิพ่อแล้วว่าสั่น <laughs> พ่อดีละ ตื่มกันไม่สมพุ่นนะพี่น้องแมนเบิดอืม นี่กับแมนพี่น้องจ้าพุ่นนะ นี่กับแมน หน้าฝนเนาะน้ำใหม่ออกหลายพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาชมช่อง Melly Happy จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง อืม
เอา